รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โต๊ะแชร์มหาชน
เคยทะเลาะกับคนใกล้ตัวหนักที่สุดคือเรื่องอะไร
ที่รู้สึกว่ามันรุนแรงกับจิตใจเราเพราะมันเป็นกับเพื่อนเรา ก็คือว่าอาจจะมีแบบเรื่องผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยที่ผมอาจจะขาดสติ ทีนี้เพื่อนมันก็จะห้ามทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตั้มมึงห้ามกับผู้หญิงคนนี้แล้วนะ
มีเรื่องแน่
อะไรอย่างเงี้ยเพราะคือเตือนแล้วบอกแล้วอะไรเงี้ย แต่ผู้หญิงมาจูงมือเราไปเพื่อที่จะขอไปเคลียร์แต่เพื่อนไม่เข้าใจไง มันเดินมาผลักอกบอกแล้วไงอย่างเงี้ย ผมโกรธมากเลยนะผมเดินออกจาก RCA จากโกรธเพื่อนคนเดียวโกรธเพื่อนอีก
ทั้งหมด
5-6 คนทั้งหมด แล้วผมทำไงรู้ไหมเดี๋ยวมันต้องเดินมา ผมก็เมามากแล้วผมไปนอนอยู่ข้างไอ้พงหญ้าแถวห้างใหม่โชลีซี มันเป็นดงหญ้าแล้วตอนนั้นเป็นดาราแล้วด้วย นอน
ไปนอนในนั้น
นอนเดี๋ยวมันต้องมา
คือไปนอนตรงในพงนั้น
นอนตรงนั้น ก็คิดแล้วว่าเดี๋ยวเพื่อนต้องตามมามือถือ เริ่มมีโทรมา ไม่รับปิดเครื่องเหมือนดูหนังเยอะ
ต้องเป็นมา
เหมือนดูหนังเยอะว่ามันต้องตามมาง้อเราอยู่ว่าเราไม่ผิดเลย เชื่อไหมแมตช์นั้นผมนอนถึง6 โมงเช้าผมนอนถึง6 โมงเช้า
ไม่มีใครมา
ไม่รับเขาก็ปล่อยให้นอนแล้วล่ะ
แล้วผมก็ตื่นมาทีแบบตกใจเลยว่า เฮ้ย มันภาพมันตัดไปเลยไงเพราะคนเมาอ่ะแล้วตกใจว่ากลับไปถึงเช้าเลยเหรอวะคำกระเป๋าตังค์คำอะไร
อยู่ไหม
อยู่ครบแต่ เพื่อนไม่มีเลย และที่น่าตกใจ มันโทรมาสายนั้นสายเดียวแล้วมันไม่โทรอีกเลย
แล้วตั้มได้เคลียร์กับเพื่อนป่ะเคลียร์ใจกันป่ะหลังจากนั้นอ่ะ
ผมก็มีเขาก็มาเคลียร์ผมก็จะไม่โทรหาไม่อะไรผมก็กลับเข้ากลับคอนโดผมไป
ทุกวันนี้เพื่อนยังคบกันอยู่ไหมกลุ่มนั้น
ยังคบกันอยู่
เอาจริงเหรอทำไมอ่ะ
เขาก็ไม่รู้เขาบอกว่าเขาตามมาที่คอนโดผมเพราะเขาโทรสายเดียวไม่รับเขาตามมาที่คอนโดผมแล้วแต่ตอนนั้นผมไม่รู้ตามมาที่คอนโด
ไม่แล้วตั้มคิดว่าเพื่อนเขาจะรู้เลยใช่ไหมว่าคุณนอนอยู่ในโพรงหญ้านั้น
คิดน้อยครับแล้วก็กะว่าเดี๋ยวมันต้องเดินตามมาเห็น
มันต้องแบบเฮ้ย
มาไม่รับด้วยไง
ไอ้ตั้มมันงอนเราอ่ะพี่โน่
ตั้มมันอยู่ไหนวะไอ้ตั้ม
ในพงหญ้า
ไอ้ตั้ม
มันต้องอยู่ในโพรงหญ้าแน่เพราะเพื่อนเรามันต้องนอนในโพรงหญ้า
ไม่พี่วิลลี่การถ้ามันเดินตามมามันต้องเห็นเพราะพงหญ้ามันคือข้างทาง มันคือปากทางเข้าคอนโด
ไม่มันข้างทางก็จริงแต่คนจะไม่ไปเสาะแสวงหาดาราในพงหญ้าหรอกคุณตั้ม
เขาไม่คิดว่ามึงจะเข้าไปนอนในนั้นไง
ยังคบอยู่ไหมเพื่อนเนี่ย
ยังคบอยู่เขาก็มีการมาขอโทษ
ไม่ยังคบนี่ถามว่าเพื่อนยังคบเราไหมเพื่อนยังคบเราไหมไม่ใช่เรายังคบเพื่อนหรือเปล่ายังคบอยู่
หลังจากนั้นเราก็เลยโมโหเพื่อนเราก็เลยกินเยอะแยะแล้วก็ถอดเสื้อแล้วฟางไปพี่หน้ากระโปรงรถ
คนละงาน
เอาอีกแล้ว
พี่นี่จำเรื่องเก่งกระดอก จำได้ทุกเรื่อง
เฮ้ยเรื่องทะเลาะกันอย่างนี้นะจริงๆมันก็มีคำที่เรียกได้ว่าเป็นมุมมองที่ดีได้เชิญเลยครับพี่โน่ครับ
คือความเป็นเพื่อนเนี่ยต่อให้มันมีเรื่องราวทะเลาะกันถ้าเข้าใจกันจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะใหญ่โตแค่ไหนนะผมว่ามันก็สามารถกลับมาดีกันได้
ใช่
เราอย่าไปคิดว่าทำไมเพื่อน ไม่มาหาเราแต่เราคิดว่าเราไปนอนในพงหญ้าทำไมเราไปนอนในพงหญ้าทำไม
เนี่ยต้องคิด
ใช่ผมเรียกร้องความสนใจเองอะรู้สึกงอนเพื่อน
ไม่เป็นไรหลังจากนี้เวลาใครไปกับตั้มแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตั้มน้อยใจอะไรก็ไปแหวกหาตั้มตามในพงหญ้า
เอาชมพู่ล่ะชมพู่มีอารมณ์แบบ
มีไหมมีทะเลาะแรงไหมเพราะคุณดูอารมณ์ดีนะ
จริงๆทะเลาะถ้าเกิดว่าเอาคนรอบตัวตอนนี้คือชีวิตครอบครัวก็เป็นอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้จะทะเลาะกับใครไม่ได้หรอกนอกจากสามีตัวเองนี่แหละ แต่ก็ไม่ใช่ทะเลาะกันเรื่องใหญ่เรื่องโตหลังๆก็จะมีทะเลาะกันในเรื่องของการเลี้ยงลูก วิธีการเลี้ยงลูกแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะว่าต่างคนอ่ะต่างนิสัยอย่างสามีหนูอ่ะพ่อแม่เขาอ่ะเป็นครู ดังนั้นความระเบียบจัดนี่มันคือเยอะมากเขาก็เลยจะใช้ความเป็นระเบียบเนี่ยมาลงกับการเลี้ยงลูกซึ่งเราจะเป็นสายแบบพ่อแม่ปล่อยตามใจ
สายชิล
เราก็สายชิลเราก็รู้สึกว่าเวลาเลี้ยงลูกมันต้องมีความยืดหยุ่นค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็มาทะเลาะกันเรื่องแค่อดนมลูกเนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นราว
อดนมลูกคืออะไรฮะ
อดนมลูกคือไม่ให้ลูกกินนมแล้วให้สามีกินอะไร
โอ้
คือพออะไรตุ๋ยอะไรอะ
แย่งลูกกินงี้
ลูกพอ6 เดือนเนี่ยบางทีมันก็ต้องฝึกเวลาตอนกลางคืนนะคะ
ให้หยุดนม
ให้หยุดนมเขาจะได้มีเวลานอนยาวแล้วก็ตอนนั้นนะเขาก็บอกว่าอยากให้หยุดตั้งแต่ตอน4 ทุ่มถึง6 โมงเช้าณตอนนั้นในช่วงแรกเลยอะแต่ว่าเด็กช่วงแรกมันจะชินกินนมไงเขาก็จะร้องหนักพอร้องหนักหนูก็เลยบอกว่าหนูว่าจะใช้เวลาว่า3 ชั่วโมงค่อยๆขยายเป็น4 ชั่วโมงไหมค่อยๆขยายเป็น5 ชั่วโมงไหมค่อยๆขยายเป็น6 ชั่วโมงไหมแต่เขาว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งแต่แรกเลยอะไรเงี้ยหนูก็เลยเครียดแล้วหนูเห็นลูกร้องไห้หนูช่วงแรกหนูก็นั่งร้องไห้กับลูกคือพอลูกร้องไห้หนูก็อุ้มลูกไปแล้วก็ร้องไห้แล้วเขาก็เห็นนะแล้วหนูก็โมโหนี่มึงเห็นกูร้องไห้มึงยังไม่ให้กูเอานมให้ลูกกินอีกเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบกดดันเราบอกว่าเราต้องตื่นไปทำงานเช้าพอลูกไม่ได้กินร้องไห้เราอุ้มปอบไม่ได้นอนตัวเราก็ไม่ได้นอน หนูก็โมโหในวิธีการเลี้ยงลูกในเรื่องของการอดนมการอาบน้ำลูกการฝึกลูกในต่างๆนานาจนบางวันน่ะหนูมีแบบว่าระเบิดอะแล้วก็บอกเขาเลยว่าเอางี้เรามันคนละทิศคนละทางอะมันอยู่แล้วมันทะเลาะกันเลี้ยงลูกมันคนละทิศคนละทาง แยกย้ายไหม
เฮ้ยพูดเลยเหรอ
ใช่ก็บอกเลยแยกย้ายไหมเราแค่อยู่ดูลูกกันไหม
โอ้โห
แต่ไม่ต้องแบบเป็นผัวเมียแล้ว
เรื่องใหญ่นะ
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
ก็บอกเลยแยกย้ายไหมเราแค่อยู่ดูลูกกันไหม
โอ้โห
แต่ไม่ต้องแบบเป็นผัวเมียแล้ว
เรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่เลย
ร้อน
<laughs>
คือไม่ได้เลิกแต่ว่าจะแยกห้องนอนแบบเนี้ย
ไม่ใช่ก็คือแบบหมดความสัมพันธ์ในความเป็นผัวเมียไหม
อ๋อคือตอนนั้นเราก็มีแบบมีกิ๊กอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์มารับเราอะไร
ไม่ต้องเขิน
โอ้โหพลิ้วจริงๆ
เรื่องลูกเรื่องคนอื่น
ยิงแล้วก็รับกันเองส่งเงิน
เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะมันอยู่แล้วมันเครียดอ่ะเวลาคุยเรื่องลูกทีไรทะเลาะกันตลอดเลยเราต้องมาทะเลาะกันเรื่องนี้ตลอดตลอดเลยอ่ะมันไม่มีความสุขเลยอ่ะคือเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่ด้วยความมีความสุขคือไม่รู้แต่ละบ้านไปหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าเราไม่ชอบทุกข์เลยไม่ชอบทะเลาะเลยอ่ะเราก็เลยเลือกที่แบบว่าเรามีความสุขในบั้นปลายการใช้ชีวิตที่เหลือไหมก็คือเราดูลูกกันให้ดีไหมเนี่ยอยู่ลูกดูลูกมีความสุขแล้วเราก็แค่รู้สึกแบบว่า เป็นห่วงเป็นใยกันพอไหมอะไรอย่างเงี้ยเคยแบบพูดถึงขนาดนี้
แล้วเขาว่าไงพี่
เขาก็บอกว่าดีเลยกูก็มีเมียน้อยอยู่แล้วดีเลยกูก็มีเมียน้อยอยู่แล้ว
เข้าทางเลย
ไม่ใช่เขาก็เรียกมาคุย
คุณคะเล่าตั้งแต่ต้นได้ไหมคะดิฉันงงหมดแล้วอะไรคือเรื่องจริงคะเนี่ย
แล้วตกลงยังไง
เชื่ออะไรดีคะเนี่ย
แล้วสรุปก็มานั่งคุยกันแล้วก็มาปรับกันทีละนิดทีนี้ก็มาหาตรงกลางกันให้เจอค่ะว่าแต่ละคนมีนิสัยแบบนี้นะถ้างั้นวิธีการเลี้ยงลูกหรือว่าการใช้ชีวิตด้วยกันต้องเป็นยังไงดี
เจอกันตรงกลาง
เจอกันตรงกลางแล้วทุกวันนี้ก็กลายเป็นแบบหาตรงกลางกันให้เจอแล้วก็มีความสุข ปรับกันแล้วก็มีความสุขร้องไห้ใส่กัน
แต่จริงๆนะผัวเมียเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเรื่องเจอกันตรงกลางเนี่ย
ค่ะ
มาถึงคุณเป๊กกี้เลยดีกว่าครับคุณทะเลาะกับแฟนคุณอ่ะแน่ๆแล้วมันหนักขนาดไหน
เป๊กเองเนี่ยค่ะ
เล่าเลยคุณเล่าเลย
คือเป๊กเองอ่ะ
ทุกคนอยากรู้อยู่แล้ว
ไม่ได้ทะเลาะกับใครบ่อยเลย
คุณหนวดที่อยู่ด้วยกันนะ
ใช่เอาจริงอยากรู้จริงนะ คือทุกวันเนี้ยเหมือนเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่แต่
เคยทะเลาะกันเวลาไปเที่ยวเลยขับรถอ่ะ พอเหมือนไปทุ่งนาเนี่ยสบายทะเลาะไหม
ก็มีแต่ว่า
ให้เขาพูดทีให้เขาพูด
แต่ว่า
ให้เขาพูดทีให้เขาพูด
จังหวะแหมกล้องกำลังสวิตช์อยู่
อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยช่อง3ดูเสียงดี ระบบเซ็นเซอร์เขาเร็ว ได้ไง ตะโกนสุดเสียงเลยนะเมื่อกี้ระบบเซ็นเซอร์
คำว่าอะไรนะ
เขารู้ได้ไงอะว่าเราเพลียอยู่
ตั้งศัตรูเลย
แต่ว่าเรื่องที่จะเล่าวันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาประมาณ 7-8 ปีที่แล้วช่วงที่กำลังคบกันปี 2 ปีแรกเกือบจะเลิกกันเลยเป๊กอะคือไปออกรายการหนึ่งเป๊กเป็นสายอีเวนต์อยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นนักร้องเป็นสาย entertain อยากออกทีวีเพื่อเอาไป up ค่าตัวทีนี้พอออกปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหาอยากให้ถามมาเป็นผู้จัดการจังเลยไม่งั้นเราจะไม่ได้เจอกันเลยนะเพราะว่างานจะเยอะเขาก็ตกลงเบ็ดเสร็จและเรียบร้อยให้ธุรกิจที่บ้านให้พ่อแม่เขาทำแล้วเขาก็มาเป็นผู้จัดการของเป๊กเป็นได้ประมาณปีหนึ่ง ถาเป็นคน ใจเย็นนะคะเชื่องช้าแล้วก็เวลารับโทรศัพท์เขาก็ยังไม่คล่องกับงานที่เป็นงานผู้จัดการเพราะว่ามันจะต้องรับโทรศัพท์เยอะหลายอย่างแล้วถ้าเกิดเราจะจ้างผู้จัดการคนอื่นมันก็จะจ่ายเงินเยอะแต่ถ้าเราจ้างถามันก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเราจ่ายแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นถูกไหมคะ
จ่ายแค่เล็กๆ
เราไม่ต้องจ่ายอะไรเยอะ
ไม่เยอะไง หมดกระปุกเลยนะมึง
อ้าวไม่เป็นไรเพราะของเรากินเท่าไหร่ก็กินไม่หมด
เมื่อกี้บอกว่าเล็กๆน้อยๆแต่พอยืนขึ้นมาไม่เล็กนะ
บังคับแฟนที่เป็นผู้จัดการทีนี้เขาก็มีความเครียดในการรับงานหรืออะไรก็ตามเพราะว่ายังไม่คล่องเป๊กใช้วิธีนี้เขารับโทรศัพท์เป๊กเขียน cue card นะให้เปิด phone แล้วลูกค้าพูดว่าอะไรแล้วเราจะตอบว่าอะไรในช่วง ประมาณปีแรกอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขารู้สึกกดดันน่ะเป๊กก็กดดันเขามากเกินไปอันนั้นก็ต้องยอมรับในความที่เรากระเฮี้ยนกระหือรือเรากระหายเราอยากให้เขาเก่งเราอยากเฮ้ยทำสิทำอยู่นี่ทำทำไอ้
โทษนะครับ
ใช่
โทษนะกินยาบ้างไหม ทุกวันนี้เนี่ยวันนี้กินยายัง
ก็กินแล้วแต่ไม่ได้เขย่า
เราใช้เสียงอย่างนี้เราบิ้วเขาทุกเรื่องไหม
บิ้วแต่ว่า
ทำสิถาทำเฮ้ยเฮ้ยทำอย่างเงี้ย
อ่ะใช่ใช่
คล้ายๆกัน
ปุ๊บดูวู้กะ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 
คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกันกับพี่หนูน่ะ
เขาก็บิ้วเหรอไปใส่บิ้ว
โอ้โหบิ้วเอ้ยเร็วบอยบอยบอยดิบอยดิเอา
เฮ้ยจริงเหรอเขาเร็วเหรอนี่ต้องบอกว่าถาช้าๆหน่อยช้าๆช้าๆค่อยๆคุย ค่อยๆคุยกันกับลูกค้าคุยช้าๆอย่าคุยเร็วเดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่อง แล้วอะไรไหมคะเขาก็เลยรู้สึกกดดันค่ะตอนนั้นเราอยู่คอนโดนะคะแล้วเขาก็กดดันแล้วเขาก็เครียดมากเขาก็ตะโกนแบบว่า อยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วนี่จะไม่อยู่กับที่รักอีกต่อไปแล้ว นี่จะออกไปจากชีวิตที่รักนี่ไม่มีความหมายอะไรทำไปมันก็ไม่ได้อย่างที่ดีแล้วเขาใส่ไม่ได้ใส่อะไรใส่บ็อกเซอร์ตัวหนึ่งกับเสื้อยืดแล้วตอนนั้นเขาไว้ผมค่อนข้างยาวกระเซาะกระเซิงนิดนึงเขาก็เปิดประตูคอนโดค่ะแล้วก็วิ่งไปก็โผล่หัวไปดู ภาพสุดท้ายที่เป๊กเห็นถาก็คือหัวฟูแล้ววิ่งแบบพุบพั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 บ ไปที่ลิฟต์เขาวิ่งหายไปเลยแล้วเป๊กก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวคงกลับมาลงลิฟต์ไปเลยผ่านไป20นาทีก็เอ้ยยังไม่กลับมาเอ้ยก็ไม่เป็นไรฝนเริ่มตกพรำๆเป็นละอองละออง
โอ้โหเป็นมิวสิกวิดีโอเลย
ใช่ดูเนี่ยต่างเอ๊ะก็ยังไม่สงสัยอยู่ข้างล่างอยู่ส่วนกลางผ่านไปชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่มาเป๊กก็รู้สึกเฮ้ยนี่มัน5 ทุ่มแล้วนะ
โทรไปก็ไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้เอา
เขาไม่ได้เอาอะไรไปเลยรองเท้าก็ไม่ได้ใส่แล้วเป๊กก็เลยแบบเฮ้ยเดินไปดูตรงลิฟต์เดินไปดูส่วนกลางของคอนโด
ไปหาที่พงหญ้าไปหาที่พงหญ้า
เป๊กไปแหวกพงหญ้าดูเชื่อไหมไม่เจอถา
เจอใคร
เจอตั้ม เจอตั้ม แล้วเป๊กก็เลยไปหาถาต่อ
เลยไปดูหลังวัดหรือยังหลังวัด
หลังวัดไปแต่ว่าไม่เจอถาเจอหนูเล็กกำลังมีเรื่องกับเพื่อนอยู่
โอ้ยเนี่ย
ใช่กำลังเลยกำลังเพื่อนถามเอาไงมึงเอาก้นเพื่อนเอาก้นเอาได้แหมเห็นกำลังอย่างนี้เลยก็เลยไม่ได้เข้าไปยุ่งกลัวจะโดนลูกหลงก็เลยออกมาก็เอ้ยไม่เจอถาอีกแวะไปบ้านพี่ภาคกุ้ง
ไม่ใช่
กำลังจกตังแม่
แล้วทำไมสุดท้ายเธอไม่มาปรึกษาฉัน
ฉันไม่ปรึกษาเธอหรอกเพราะว่าเธอกำลังให้นมลูกอยู่
ดูดีๆให้นมลูกหรือให้นมผัว
ให้นมลูกเนี่ยก็คือแบบยังไม่เจอก็เลยตัดสินใจโอเคงั้นลองขับรถตระเวนหาดูแล้วกันพี่วิลลี่ไปขับรถอยู่บริเวณบ้านนะคะเป็นชั่วโมงก็ยังไม่เจอตัดสินใจโอเคถอดใจแล้วคงคิดว่าเลิกกระถาแล้วล่ะระหว่างไปประมวลผลอยู่ก็เห็นว่าคนไร้บ้านมันเยอะนะแถวเนี้ยเมื่อกี้ก็ผ่านมาคนนึงอีนี่ก็เดินอยู่อีกคนนึงแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ผ่านไปมองเฮ้ยถานี่
เขาอยู่ตรงไหนอะ
เดิมชุดเดิมวันคืนเดียวกันนั้นเลย
แต่ฝนตกด้วย
ฝนกำลังตกตอนแรกออกมาจากคอนโดวิ่งเห็นหัวฟูสภาพก็คือ
หัว
เหมือนหมาแบบเปียกน้ำแล้วก็เดินร้องไห้อยู่
โอ้โหร้องไห้ด้วย
เป๊กก็เลยเปิดกระจกถามว่าถา ใจเย็นบ้างหรือยัง ไม่ต้องมาพูดหรอกที่รักจะกดดันนี่เอาอะไรนี่ก็ทำได้เท่าที่นี่ทำมาแหละนี่ก็แบบหัวใจเสียแล้วก็เลยบอกว่าขึ้นมานั่งบนรถก่อนแล้วก็เปิดประตูรถให้อย่างเงี้ยนึกว่าจะไม่มาขอบใจมากมีผ้าห่มไหมมีผ้าห่มไหม
จริงว่า จริงว่าอันนี้จริงว่า
เดินทั้งคืน
หนาว
หนาวสิคะเดินทั้งคืนอ่ะขึ้นรถมาแล้วก็ปรับความเข้าใจกันว่าก็อยากให้เก่งนั่นแหละ
แล้วขอโทษเขาบ้างไหมขอโทษ
ขอโทษบอกขอโทษด้วยนะที่ทำให้แบบว่าไม่สบายใจอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยแล้วเดี๋ยวค่อยๆปรับกันไปจริงๆเป๊กกับถาเนี่ยทะเลาะกันน้อยมากเลยค่ะถ้าไม่รวมที่ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ปีใหม่มีอะไร
รถเสียรถเสีย
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
ไปจริงๆเป๊กกับถาเนี่ยทะเลาะกันน้อยมากเลยค่ะถ้าไม่รวมที่ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ปีใหม่มีอะไร
รถเสียรถเสีย
พอดีจังหวะพอดี
โอเคผู้ชายทุกคนอยากไปทริปลุยป่าทีนี้การวางแผนของเขาคือไม่วางแผนอะไรเลยเป็นคน no plan ใดๆทั้งสิ้นแล้วเป๊กก็เกลียดสถานการณ์การ no plan มากเขามีรถ Land Rover ซื้อมาใหม่คันหนึ่งซื้อซากมาใช้คำว่าซื้อซากซื้อซากมาทำเครื่องไป 2,000 ตอนสตาร์ทอยู่กรุงเทพแอร์เย็นมากเป๊กมีงานเขาดาวค่ะที่อุทัยธานีตอนไปถึงอุทัยเนี่ยโอเคสบายมากแต่เป๊กอยู่ในเอาผ่านนะคะไม่เกี่ยวกันเป๊กอยู่รถอีกคันหนึ่งเขาเนี่ยคันมากอยากขับคันนี้ขึ้นเชียงใหม่ก็เลยเขาก็เลยขับไปตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากอะไรนอนที่เชียงใหม่โอเคไปหาพี่ลิงเปิดร้านกันฟุบฟับฟุบฟับไปแสดงความยินดีวันรุ่งขึ้นก็มี plan ว่าจะขับรถขึ้นไปที่ปาย แล้วเป๊กก็สงสัยไปอยู่ในเอาผาดว่าเฮ้ยขึ้นดอยทำไมเขาไม่แวะเติมน้ำมันวะ แวบแรกนั่นยังไม่เท่าไหร่ขับรถไป GPS ปึ้งพาเข้าไปในหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆไปเกียร์รถพังเกียร์รถพังแล้วไม่มีช่างเลยเพราะว่ามันเป็นวันที่หนึ่งทุกคนหยุดกันหมดแล้วเกียร์พังพี่โน่คิดว่ามันจะซ่อมได้ไหมคะไม่มีทางซ่อมได้โดยเด็ดขาดผ่านไปชั่วโมงครึ่งถาซ่อมได้
นี่เขารักรถของเขามาก
ปิติน้ำตาจะไหลขับรถออกมาเฮ้ยถาจอดตรงร้านกาแฟเดี๋ยวเตือนถาหน่อยดีกว่าถาระวังน้ำมันจะหมดนะเนี่ยที่จอดน้ำมันหมดแล้ว น้ำมันรถหมดแล้วต้องขับรถแกลลอนน้ำมันแกลลอนหนึ่งค่ะพี่วิลลี่เพื่อลงไปประมาณชั่วโมงหนึ่งไปหาไอ้ปั๊มหมุนๆน่ะเอามาเติมเสร็จนึกว่าโอเคสบายใจแล้วคืนนั้นนะคะเป๊กนั่งรอถาระหว่างที่ทำอะไรพวกเนี้ย4 ทุ่มอยู่บนดอยโดยที่ยังไม่ถึงที่พักเนี่ยมันเป็นเรื่องราวแบบนี้กับถาก็จะเป็นแบบเรื่องนิดหน่อยถ้าเรื่องใหญ่ไม่มีเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องนั้นแหละที่เกือบเลิกกันนะคะ
ผมก็ว่าคุณก็ใช้ชีวิตลุยเหมือนกันนะ
เขาชอบเที่ยวนะจริงๆแล้วเขาชอบเที่ยวเหมือนทะเลเลยก็ไปนะ
ไป
หนูเห็นพี่ไปทะเลบ่อยแต่ทำไมผิวพี่ดีจังเลย
โหกว่าจะสวยได้อย่างนี้นะคะปีนี้42แล้วค่ะวิ่งงานทุกวันเลยค่ะทัวร์ต่างจังหวัดไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะคือรันยาวมาเลยค่ะไม่รู้กี่ปีลบหน้ามาทีนี้หน้ายับเยินเลยนะคะมีรูปมายืนยันด้วยดูแลห้ามแซวนะคะ
โอ้โห
อย่างที่เห็นเลยค่ะผิวหยาบกร้านเป็นคลื่นทั่วหน้าเลยค่ะริ้วรอยใต้ตาดำคล้ำเป็นเบ้านะคะเป๊กก็เป็นคนมีปัญหาค่ะร่องแก้มที่ข้อปากเนี่ยมันลึกอยู่แล้วนะคะตีนกาหาง ตาเนี่ยแตกเป็น3แยกเลยค่ะที่สำคัญโหนกแก้มตรงที่รับแสงเนี่ยมาเต็มเลยนะคะสีผิวไม่สม่ำเสมอค่ะเป๊กเห็นสินค้ามาขายในทีวีเยอะมากๆส่วนใหญ่มาแป๊บๆแล้วก็หายไปแต่ว่าตัวเนี้ยค่ะมานานมากๆแล้วเป๊กก็จับตาดูอยู่เพราะว่าพรีเซนเตอร์ของเขาแต่ละคนที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะแล้วเป๊กเจอคนนี้ค่ะคุณพี่ปานธนพรเป๊กก็เลยมั่นใจเพราะว่าพี่ปานไม่เคยออกมาพูดให้สินค้าตัวไหนเลยเป๊กเลยตัดสินใจค่ะขอลองใช้หน่อยได้ไหมได้ตัวนี้มาค่ะนี่คือไตรลาจีน่าค่ะคุณขาเขาเคลมมาบอกว่าของเขาเนี่ยเข้มข้นไม่เหนียวซึมง่ายตื่นมาวันรุ่งขึ้นที่สำคัญคือไม่แพ้อย่างที่เขาท้าเลยค่ะใช้แล้วหน้านุ่มชุ่มชื้นเป๊กลองดูเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆพี่วินขาพี่โน่ขาใช้ไปสักระยะปลื้มมากๆเพราะว่าอะไรแฟนทักค่ะเห็นได้ชัดเลยว่าผิวที่หยาบเนี่ยลื่นขึ้นเนียนขึ้นไม่สากริ้วรอยใต้ตาล่องแก้มปัญหาใหญ่ของเป๊กตีนกาหน้าผากแลดูจางลงค่ะแล้วที่สำคัญกว่าเป๊กจะออกมาพูดนะคุณขาเป๊กซุ่มใช้อยู่นานมากเลยค่ะวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะเป๊กขอมาการันตีอีกคนนึงเลยว่าไตรลาจีน่าของเขาแน่นอนจริงๆค่ะใครดูอยู่วันนี้โชคดีมากค่ะเป๊กให้200สายค่ะโทรมาเลยค่ะที่1577หรือว่า LINE แอดไตรลาจีน่า200สายคุณจะได้ดังนี้ค่ะซื้อ1แถม1เท่านั้นยังไม่พอเป๊กยังให้ขนาดพกพาเอาไปเลย2กระปุกและยังให้สเปรย์แอลกอฮอล์ทั้งหมดนี้5ชิ้นค่ะราคา 7,800 บาทแต่วันนี้คุณจ่ายเพียง 2,900 บาทและที่สำคัญใช้ได้นาน3เดือนตกแล้ววันละ35 บาทเท่านั้นเองเป๊กใช้ของแพงๆมาก็เยอะค่ะแต่พอได้ใช้ไตรลาจีน่าก็รู้เลยว่าของดีไม่จำเป็นต้องแพงค่ะ
งั้นขอสายเพิ่มเลยผมว่า200สายไม่พอ
โปรเนี้ยอยากให้จองก่อนนะคะเพราะว่าเป็นเซรั่มล้วนๆนะโปรเนี้ยปกติเราไม่ได้ให้เซรั่มเยอะขนาดนี้เลยนะคะเพิ่มอีก100สายโทรที่1577 5ชิ้นนี้ค่ะจ่ายเพียง 2,900 บาทคนในวงการใช้เยอะมากค่ะอาหมูดิหลกทุกวันนี้เรียกอาหมูไม่ได้แล้วต้องเรียกพี่หมูค่ะคุณพี่ปานธนพรนะอีกคนนึงเลยที่เป๊กปลื้มมากนี่ค่ะพี่โน่ของเป๊กคุณพี่คิมคุณพี่ปุ้ยก็ใช้คนล่าสุดค่ะคุณพี่แซมยุรนันท์เขาซุ่มใช้มาเป็นปีเลยนะคะกว่าเขาจะออกมาพูดค่ะวันนี้โอกาสเป็นของคุณแล้วค่ะโทรที่1577หรือว่า LINE แอดไตรลาจีน่าตอนนี้ใครเงินเดือนยังไม่ออกกังวลและอยากได้โปรนี้ไม่เป็นไรโทรไปจองสิทธิ์ให้ทันโปรที่ได้วันนี้นะคะ1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แถม2กระปุกพกพาแถมสเปรย์แอลกอฮอล์5ชิ้นนี้ค่ะ 7,800 บาทแต่วันนี้จ่ายเพียง 2,900 บาทส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่าย1577ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณเป็กกี้มากๆนะครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณเป็กกี้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คนไหนครับทั้ง6คนนี้ชอบเล่นละครก่อนเริ่มเรื่องบนเตียง
ผมเลือกให้คนเดียวเลยนะ
ใครคะ
พี่โน่
ไม่ใช่
พิธีกรไม่เกี่ยว
แต่ถ้าเป็นเรื่องของเขาผมรู้
มีไหมมีไหม
เล่าสิเรื่องที่เรากินแป้งอะที่คอเราเป็นอย่างเงี้ย เรื่องที่เรากินแป้ง
อะไรอะ
ที่ผ่าตัดคอเนี่ยเพราะว่าตีกับสามีนะสามีให้กินแป้ง
ยังไงเรื่องเป็นไง
เพราะอะไรเพราะอะไร
คือ
ไม่ต้องพูด
แล้วไม่ใช่แป้ง